สู่รายการ The Leader Insight ประจำวันจันทร์นะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 20 มีนาคม พุทธศักราช 2566 นะครับ วันนี้เราจะมาติดตามเรื่องของความสัมพันธ์ทางด้านเศรษฐกิจระหว่างไทยกับจีนนะครับ เพราะว่า เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้นะครับ จีนก็ได้มีการประชุมครั้งสำคัญที่เรียกว่าการประชุมสองสภานะครับ ซึ่งผ่านพ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ความสำคัญก็คือเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจด้วยนะจีน ก็ได้ให้ความสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจให้มีความแข็งแกร่งอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจระหว่างจีนกับอาเซียนนี่มีความสำคัญเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับ ตอนนี้มูลค่าการค้าระหว่างอาเซียนกับจีนเนี่ยนะครับ มีมูลค่าสูงถึงประมาณ 700,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ซึ่งสูงอันดับที่ 1 แซงหน้าการค้าระหว่างจีนกับสหภาพยุโรปไปแล้วนะครับ เราก็ต้องมาติดตามนะครับว่าการที่จีน เดินหน้าในเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ จะมีผลอย่างไรบ้างต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของอาเซียน แล้วก็การพัฒนาเศรษฐกิจของไทย ไปติดตามมุมมองเรื่องนี้นะครับ กับอาจารย์ดร.วรพล โสคติยานุรักษ์ ผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจการเงินและการคลังกันนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ดร.วรพลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจิระและท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่านครับ
การประชุมสองสภาของจีน ซึ่งเพิ่งผ่านพ้นไปนะครับ ก็ให้ความสำคัญกับอาเซียนมากทีเดียวนะครับ อาจารย์คิดว่าจะมีผล ต่อความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจ แล้วก็จะมีผลต่อเศรษฐกิจของไทยอย่างไรบ้างครับ
ข้อแรกผมคิดว่าการประชุมของจีนนั้นมีผล ให้ประเทศจีนมีความเข้มแข็งทางการเมือง ได้ประธานาธิบดี สีจิ้นผิงเป็นสมัยที่3ซึ่งยาวนานที่สุดที่มีประวัติศาสตร์เคยมีมา ข้อที่2ได้นายกรัฐมนตรีท่านใหม่หลี่เฉียงซึ่งเป็นคนที่มีความ สัมพันธ์และมีความใกล้ชิดและทำงานร่วมกับ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงมานานจึงคุ้นเคยกันดี ประการที่3นโยบายที่มีการแถลงเนี่ย หลายข้อเป็นอะไรที่น่าติดตามน่าสนใจ และเป็นหลายเรื่องที่เรียกว่าการ ที่ได้ ประธานาธิบดีต่อประการที่3เนี่ยเกิดความแน่นอนและก็ความมั่นคง2ได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่ ซึ่งมีความใกล้ชิดทำงานคู่ขากันมานาน3มีนโยบายหลายอย่างซึ่งแสดงออกมาในครั้งนี้เนี่ยจีนกำลังเตรียมรับมือ และกำลังรู้สึกจะพยายามที่จะช่วยจัดระเบียบโลกต่อไปด้วย เตรียมรับมืออะไรบ้างจีนรู้ว่า มีความจำเป็นที่ต้องพึ่งพาตนเองมากขึ้น ในหลายเรื่องเพราะเริ่มมีการตอบโต้กีดกัน สกัดกั้นจีนที่จะก้าวขึ้นมาหลายเรื่อง เช่นในเรื่องเทคโนโลยีเป็นตัวอย่าง ซึ่งจีนเองทราบดี ว่าหลายบริษัทของจีน ที่เพิ่งโดนแบ็คลิสต์จาก ประเทศคู่ค้าสำคัญ ในการที่จะเป็น supply chain ให้กับเทคโนโลยี เหล่านี้นะครับแปลว่าต่อไปนี้จะถูกหวง ห้ามหลายเรื่องแสดงว่า ความรู้ความสามารถทางด้านเทคโนโลยีจีนต้อง เริ่มต้นทำเองพัฒนาเองนะครับโดยเฉพาะยิ่งชิปคอมพิวเตอร์ทั้งหลายเนี่ยซึ่งที่ผ่านมานั้น ตอนนี้สหรัฐอเมริกาพยายามถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่จะพยายามไม่ให้องค์ความรู้เหล่านี้ กระจายหรือให้คนอื่นพยายามจะสงวนไว้ให้มากสุด จีนเองต้องเริ่มต้นพัฒนา จีนก็รู้แล้วก็ต้องทำใจแล้วก็ต้องเตรียมการ แล้วจีนเองก็มีการเตรียมการเรื่องนี้โดยเฉพาะยิ่ง เงินลงทุนที่เกี่ยวกับเรื่องวิจัยและค้นคว้าเหล่านี้ จีนได้ทำได้ขยายครั้งนี้ก็มีตัวอย่างอันหนึ่งที่ชัดเจนว่าจีนพยายามที่จะทำให้มีการลงทุนวิจัยค้นคว้ามากขึ้นอย่างมากมาย ในเรื่องเหล่านี้จีนพร้อมและจีนเตรียมตัวไว้มากที่สำคัญอันหนึ่ง จีนเตรียมตัวเรื่องเกี่ยวกับ การเติบโตเศรษฐกิจในระยะต่อจากนี้ไป อาจจะพยายามประคองเศรษฐกิจให้เติบโตระดับประมาณ 5% นะครับซึ่งปีนี้คิดว่าจะเติบโตมากกว่า 5.2% ได้มากกว่าที่คาดการไว้ จีนทราบดีว่าจะต้องประคับประคองเศรษฐกิจไประยะหนึ่งเพราะต้องใช้เวลาปรับตัวกับเรื่องเหล่านี้ การเตรียมตัวเรื่องเหล่านี้ ประการที่สำคัญอันหนึ่งคือ GDP ของจีนตอนนี้ มี2ภาคส่วนสำคัญมากคือภาคส่วนที่เกี่ยวกับ ภาคอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งจีนมีการลงทุนมีการขยายงานมีออฟฟิศมีที่พักอาศัยขยายมากมาย GDP ของจีน 25% อยู่ในภาคอสังหาริมทรัพย์ และ GDP ที่เกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีไฮเทคโนโลยีเท่าไหร่ อีกประมาณสัก 30-40% นะครับก็นับรวมกันแล้วเนี่ย มากกว่า 70-60% เนี่ยอยู่ในเรื่องพวกนี้แล้ว จีนต้องทุ่มเทระมัดระวังเรื่องนี้มาก ภาคอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็เป็นภาคหนึ่งที่จีนระมัดระวัง เรื่องสินเชื่อเรื่องเงินที่ไปลงทุนทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยต้อง ควบคุมดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่าจีนเป็นประเทศที่ใหญ่จากก่อนมาก แล้วเศรษฐกิจก็ขยายตัวมากจึงจำเป็นต้องการทรัพยากรมาพัฒนาด้านนี้มากเพราะต้องการที่อยู่อาศัยจำนวนมากและต้องการ office building จำนวนมาก นะครับเรือตึกบางตึกนี่จะรู้ว่ามันฮือมามากทีเดียวดังนั้นก็จีนก็ต้องพยายามประคับประคองให้ทุกอย่างเดินไปอย่างราบรื่น นะครับไม่ให้สะดุดนะครับในเรื่องธุรกิจอสังหาริมทรัพย์และสินเชื่อที่เกี่ยวกับภาคอสังหาริมทรัพย์เหล่านี้ สองจีนต้องพยายามทุ่มเทวิจัยค้นคว้าและการลงทุนเกี่ยวเรื่องเทคโนโลยีเหล่านี้ให้จีนมีความสามารถพร้อมที่จะรองรับการ รับมือ กับการที่จะมี กีดกันเหล่านี้เป็นต้นจีน เน้นเรื่องการพึ่งพาตนเองอย่างมาก ประการต่อไปที่จีนพยายามทำอย่างยิ่งก็คือพยายามที่จะพัฒนาเศรษฐกิจในประเทศ และพยายามให้เศรษฐกิจในประเทศเข้มแข็งขึ้น จึงให้ความสำคัญกับเศรษฐกิจในประเทศมากเป็นพิเศษนะครับจะเห็นว่าหลายๆข้อมูลหลายๆการเสนอแนะเนี่ยก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการดูแลเศรษฐกิจในประเทศจีนภายในประเทศให้ดีเช่นเรื่องเงินเฟ้อ พยายามที่จะควบคุมให้เงินเฟ้อไม่สูงเกินไปนะครับให้อยู่ระดับประมาณที่เหมาะสมไม่เกิน 3% เป็นต้น เน้นการจ้างงานในประเทศให้มากขึ้นตั้งใจจะจ้างงานไม่ต่ำกว่า12ล้านคนให้ได้ในปีนี้นี่คือตัวอย่าง พยายามจะสร้างงานใหม่ให้เกิดขึ้นอย่างน้อย12ล้านคนที่จีนตั้งเป้าหมายไว้ในปีนี้เป็นต้น ภาคการเงินจีนพยายามดูแลให้เกิดความเข้มแข็งแข่งขัน แล้วก็ระดับสากลให้ได้อันนี้คือเรื่อง เกี่ยวกับภายในประเทศ อีกเรื่องหนึ่งที่จีนให้ความสำคัญมากขึ้นก็คืองบ กลาโหม นะครับงบป้องกันประเทศ นะครับเพราะเหตุผลก็คือว่าจีนคิดว่าตอนนี้เป็น เรื่องการจัดระเบียบโลก มีหลายปาร์ตี้หลายก็เรียกว่า geopolitics การเมืองระหว่างภูมิภาคเกิดขึ้นมากมายจีนเองก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อม ในเรื่องเหล่านี้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นจีนจึงทุ่มเทงบประมาณลงทุนทางด้านเกี่ยวกับความเข้มแข็งด้านการป้องกันประเทศ งบประมาณที่ออกมาครั้งนี้เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้น มากกว่าครั้งก่อนถึง 7.2% นะครับนี่ก็เป็นตัวเลขที่บ่งบอกให้จีน บอกให้เห็นว่าจีนเนี่ยมีการเตรียมตัว รับมือและก็สร้างความเข้มแข็ง ให้เกิดให้ได้นะครับนี่คือภาพรวม ปรากฏการณ์เหล่านี้จีนยังเห็นจากรูปร่างการทำงานการเชื่อมโยงจีนเริ่ม สร้างพันธมิตรใหม่ๆหลายกลุ่มเกิดขึ้นนะครับเช่นกลุ่มพันธมิตรตะวันออกกลางจีนพยายามจะเข้าไป มีโอกาสสัมพันธ์ทำธุรกิจทำการค้าเพราะตะวันออกกลางต้องยอมรับว่าเป็นดินแดนที่มีทรัพยากร มีความมั่งคั่งสูง แล้วก็เป็นตลาดที่มีอนาคต แล้วก็การร่วมมือในการทำธุรกิจอนาคตก็น่าจะเป็นฐานสำคัญในการไปสู่บริเวณอื่นด้วยเป็นต้น ครับ จีนคุ้นเคยกับการทำธุรกิจลงทุนในแอฟริกาอยู่แล้วนั้นจีนก็คิดว่าตะวันออกกลางน่าจะเป็นจุดเชื่อมสำคัญระหว่างจีน และตะวันออกกลางด้วยและก็ภาคแอฟริกาด้วย ทั้งหมดนี้ก็เป็นตัวอย่างให้เห็นว่าการประชุมของจีนครั้งนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงหลายเรื่อง เช่นการรับรอง ให้ประธานาธิบดีเป็น ประธานาธิบดีสมัยที่3ซึ่งรอมายาวนานที่สุด <coughs> นะครับ แล้วก็มีการเลือกตั้งผู้นำคนใหม่ด้วย ส่วนรัฐมนตรีกลาโหมเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันนะครับแต่คนที่ไม่เปลี่ยนแปลงก็คือผู้ว่าแบงก์ชาติ รัฐมนตรีคลัง รัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์อันนี้ถือว่าเป็น ทำดีอยู่แล้วแล้วก็เข้าขากันมาแล้วก็เดินหน้าต่อไปอันนี้ก็เป็นตัวอย่างให้เห็นว่าจีนพยายามจัด โครงสร้างจัดระเบียบจัดกำลังคนแล้วก็เตรียมความพร้อมที่จะ คืบต่อไปในยุคต่อจากนี้ไปนะซึ่งคือคิดว่าจีนพยายามทำอย่างยิ่งในเรื่องนี้ ผลที่จะเกิดขึ้นอะไรบ้างในต่างประเทศทั่วโลก ผมคิดว่าคงจะเกิดขึ้นต่อประเทศ ในที่มีการค้ากับจีนนะครับ ตัวอย่างเช่นประเทศ ตะวันออกกลางผมคิดว่าน่าจะมีความสัมพันธ์ทางการค้าเพิ่มขึ้น ประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าอาเซียนของเราเนี่ยก็คงจะมีความสัมพันธ์ทางการค้ากับจีนมากขึ้น นะครับ ประเทศไทยน่าจะได้ประโยชน์จากการเปิดประเทศของจีน นะครับซึ่งกำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ นะครับตั้งแต่ต้นเดือนมีนาคมเป็นต้นมาเนี่ยก็จะรู้ว่าจีนได้มีนโยบายในการที่จะ ให้คนจีนออกไปท่องเที่ยวเดินทางไปทำธุรกิจต่างประเทศได้อย่างสะดวกและประเทศหนึ่งที่ระบุไว้ว่า ให้คนจีนออกไปได้โดย เรียกว่าส่งเสริมสนับสนุนก็มีประเทศไทยด้วยหนึ่งประเทศนะครับมีหลายประเทศนะครับแต่ประเทศไทยเป็นหนึ่งประเทศที่จีน ให้ส่งเสริมไปด้วยนะครับและคนจีนก็นิยมมาเมืองไทยอยู่แล้วเพราะว่าความคุ้นชิน ความคุ้นเคยเหมือน ครอบครัวไทยจีนเหมือนกันนะครับก็ อันนี้เราน่าจะอานิสงส์ จากเรื่องภาคการท่องเที่ยวของเราซึ่ง ประเทศไทยเป็นภาคที่มี ความจำเป็นในการขยายตัวเศรษฐกิจต้องพึ่งกับการภาคส่งออกอยู่ขณะนี้มาก ในการฟื้นเศรษฐกิจและอีกภาคหนึ่งคือภาคท่องเที่ยว นะครับเหตุผลก็คือว่าเราเนี่ยมีเศรษฐกิจที่มี GDP เนี่ยพึ่งภาค การส่งออกสูงและภาคการท่องเที่ยวสูงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสองภาคนี้ฟื้นตัวได้ดี เราก็ได้ประโยชน์นะครับ ตัวอย่างเช่น ท่องเที่ยวเราเคยได้รับ อานิสงส์อย่างมากก่อนที่จะมีโควิดนะครับ มีคนที่เดินทางเข้าที่ประเทศไทย ก่อนโควิดมาคือปี 2562 เนี่ยเรามีจำนวนคนประมาณ 40 ล้านคนเดินทางมาท่องเที่ยวประเทศไทย นำรายได้เข้าประเทศก็ไม่ต่ำกว่า2 ล้านบาททีเดียว นะครับก็เยอะทีเดียวหลังจากนั้นมาก็จำนวนก็หายไปมากนะครับเราเริ่มเห็นสัญญาณดีขึ้นในปีที่ผ่านมานะครับหวังว่าปี 2566 ปีนี้ เราอาจจะมีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น มากกว่า 20 ล้านคนก็ได้จากทั่วโลกและส่วนหนึ่งสำคัญก็คงมาจากประเทศจีนด้วยนะครับซึ่งเราก็คงจะได้รับ อานิสงส์จากการเข้ามาจับจ่ายใช้สอยภาคท่องเที่ยวเราเช่นโรงแรม อาหารการกินการซื้อของ อะไรต่างๆก็คงจะหมุนเวียนดีขึ้นเราคงจะได้ประโยชน์จากส่วนนั้น ส่วนการส่งออกของเราเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยนะครับคงต้องหาทางพัฒนาปรับปรุง แข่งขันให้ได้มากขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าโลกจากนี้ไปเนี่ย คงจะไม่ใช่ขายของกัน สะดวกมีการแข่งขันกันมาก
อาจารย์ครับ จีนเขายอมรับว่า เราเนี่ยอาเซียนเนี่ยนะครับเป็นคู่ค้าที่สำคัญกับจีนนะครับตอนนี้ถือว่าเป็นคู่ค้ากับจีนอันดับหนึ่งแซงหน้าสหภาพยุโรปไปแล้วนะฮะมูลค่าการค้าแต่ละปีเนี่ยเกือบ700,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับเพิ่มขึ้นทุกปีปีละ 6% 7%นะครับเขาคงต้องให้ความสำคัญกับอาเซียนและไทยมากขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ครับ เพราะว่าข้อแรกก็ด้วยเหตุผลของภาคอาเซียนเราเนี่ย เป็นเขตเศรษฐกิจที่มีความผูกพัน การค้ากับจีนมาตลอดนะครับนี่ข้อแรกสองเศรษฐกิจอาเซียนเนี่ยเป็นเศรษฐกิจที่มีการเติบโตสูง นะครับ ประชากร600กว่าล้านคน มีกำลังซื้อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จากการก้าวหน้าจากการความเจริญและจากความเป็นอยู่ที่สูงขึ้น นะครับจะเห็นว่าแม้ทั้ง CLMV ก็เติบโตขึ้นหมด CLMV ก็คือประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยนะครับก็เติบโตขึ้นทั้งหมดนะครับไม่นับประเทศอาเซียนที่อยู่ ที่เหลืออีกซึ่งก็เติบโตมากเช่นเดียวกันนั้น GDP ของอาเซียนเนี่ยเติบโตสูงมาก โดยเฉลี่ยก็มากกว่า 5% นะครับก็เรียกว่าเราเป็นประเทศที่ มีการเติบโตสูงโดยรวมมีไทยเนี่ยค่อนข้างจะเติบโตต่ำที่สุดในกระบวนการอาเซียนด้วยกันแต่คนใดส่วนใหญ่ก็เฉลี่ยกันเติบโตประมาณ 4-5% ทั้งนั้น นั้นประเทศที่มีการเติบโต 4-5% นี่ถือว่าแข็งแรงนะครับ แล้วก็มีทรัพยากรที่กำลัง มีกำลังทรัพยากรมาก มีทั้งทะเลมีทั้งพืชผลธัญญาหารนะครับมีทั้งกำลังงานที่มีคุณภาพ นิสัยใจคอสภาพแวดล้อมโดยรวมภูมิอากาศภูมิประเทศซึ่งได้เปรียบนะครับเรียกว่าไม่มี ปัญหาทางด้าน ภัยธรรมชาติอะไรมากนักนะครับนั่นแสดงว่าการเติบโตเนี่ยสูงเป็นไปได้มากนะครับเพราะฉะนั้นจีนจึงให้ความสำคัญกับภูมิภาคอาเซียนมากเห็นว่าความสัมพันธ์กับจีนกับอาเซียนเนี่ยมีความใกล้ชิดกันทีเดียวนะครับแล้วก็ ต้องเรียนตรงๆว่า จีนได้เข้ามาลงทุน ได้เข้ามาให้กู้ แก่ประเทศในภูมิภาคอาเซียนเนี่ยสูงมากทีเดียวนะครับไม่ว่าประเทศลาว พม่าเวียดนาม หรือประเทศอื่นในภูมิภาคฟิลิปปินส์ก็ได้รับเงินสนับสนุนและหลายจำนวนก็เป็นเงินลงทุนหลายจำนวนก็เป็นเงินกู้จากจีนด้วยนะครับมีไทยอันเดียวนะครับที่เรายังไม่ค่อยมีเงินกู้กับจีนเท่าไหร่นะครับประเทศอื่นเขามีหนี้กับจีนเป็นจำนวนไม่น้อยแหละนะครับก็จีนเข้ามาลงทุนเข้ามาทำธุรกิจแล้วก็อาจจะมีส่วนการให้กู้ยืม ผ่านกลไกหลายอย่างเข้ามานะครับแต่เราประเทศไทยค่อนข้างจะเป็นประเทศเดียวที่มีเงินกู้จากจีนน้อยมากหรือไม่มีเลยก็ได้นะครับอันนี้ก็เห็นว่าจีนให้สำคัญกับการลงทุนในภูมิภาคนี้มากการค้าการขาย แล้วก็ประเทศเราเองนะครับต้องเรียนตรงๆว่า จะเห็นทิศทา เจน ในประเทศเราเนี่ยจากจีนเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับ ภาคตะวันออกของเราหรือ EEC เนี่ยนะครับที่มีพื้นที่ที่เราให้กับส่งเสริมเรียกว่าเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC เนี่ยได้รับ การลงทุนอย่างมากและตัวเลขที่ปรากฏออกมาหลายตัวเนี่ยเริ่มบ่งบอกว่าจีนกำลังลงทุนมากโดยที่คือที่ EEC ต้องเรียนว่ามีการลงทุนจากหลายประเทศนะครับจากยุโรป จากสหรัฐอเมริกาจากหลายประเทศจีนก็เป็นหนึ่งในนั้นแต่ว่าจีนเนี่ยมีจำนวนที่ชัดเจนมากขึ้นในระยะหลังๆโดยที่ในอุตสาหกรรมรถยนต์นะครับจีนเข้ามาลงทุนมากมายในอุตสาหกรรมรถยนต์ซึ่งเราเป็นประเทศที่มี ฐานผลิตรถยนต์ ที่เข้มแข็งมั่นคงมานาน นะครับแต่เป็นรถยนต์ประเภทสันดาปนะครับ เราก็ต้อง transform จากอุตสาหกรรมรถยนต์สมัยสันดาปเนี่ย โบราณหน่อยนะครับซึ่งโลกกำลังเปลี่ยนไปสู่รถยนต์สมัยใหม่ ยานยนต์สมัยใหม่ ซึ่งก็ต้อง มีการทำเทคโนโลยีบางอย่างเข้าไปนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยด้วยความที่มีพื้นฐานที่แข็งแกร่งในรถยนต์ เรามีช่างมีฝีมือมีแรงงานมีฝีมือจำนวนมากที่อยู่ในวงการนี้แต่เราก็จำเป็นต้องมีการพัฒนาทักษะใหม่ๆนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่จำเป็น ว่าแรงงานของเราเนี่ย ต้องพยายามยกระดับทักษะ เพราะว่าถ้าเราจะอาศัยค่าแรงขั้นต่ำเป็นตัวเกณฑ์ทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่า ผู้ประกอบการหรือภาคธุรกิจก็คงรับไม่ไหว นะครับแต่ถ้าหากเราให้ค่าตอบแทนหรือให้ค่าแรงงานตามทักษะ มันก็จะดีขึ้นนะครับใครมีทักษะสูงก็ค่าตอบแทนสูง นะครับซึ่งเราก็มีหน้าที่จะต้องส่งเสริมให้ทักษะนะครับเราก็ต้องทุ่มเทในการพัฒนาทักษะใหม่ๆที่จำเป็นและใช้ในอุตสาหกรรมใหม่ๆทักษะจำเป็นในการใช้ในอุตสาหกรรมยุคต่อจากนี้ไปนะครับเช่นดิจิทัล อุตสาหกรรมยานยนต์สมัยใหม่ การผลิตแบตเตอรี่สมัยใหม่เรานี่เป็นตัวอย่างทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้น หน้าที่เราเองเนี่ยต้องทุ่มเทสร้างคนเพราะว่าเวลาต่างชาติเราจะลงทุนในประเทศไทยเนี่ยซึ่งเราก็เป็นประเทศที่เป็นประเทศที่มีคนอยากลงทุนมากตอนนี้คนก็หันเข้ามาลงทุนในประเทศไทยกันเยอะแยะนะครับเราก็เป็น ในสปอตไลท์เรียกว่าเป็นประเทศที่เขาสนใจมาลงทุนมากแต่เวลาเขาพิจารณาลงทุนเขาดูหลายอย่าง การได้แรงจูงใจทางเรื่องภาษีก็เป็นประกอบหนึ่งแต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดเขาดูเรื่องความพร้อมของบุคลากรเราด้วยเพราะเขาจะเอาคนมาจากไหนมามากมายไม่ได้ก็ต้องอาศัยแรงงาน คนมืออาชีพในประเทศของเราเองเราต้องยกระดับคนของเรานะครับข้อที่สอง ความพร้อมในเรื่อง โครงสร้างพื้นฐานโดยรวม ความพร้อมและความสะดวกในเรื่องกฎระเบียบกฎเกณฑ์กติกา ก็ต้องสอดคล้องแล้วก็ต้องสะดวกทำงานงานง่ายไม่ใช่ ระบบก็ต้องคล่องตัวครับเพราะว่าธุรกิจเขาก็ต้องแข่งกับเวลา ครับเพราะภาระต้นทุนอะไรมันสูงเนี่ยเขาก็ต้องทำงานให้ไวเร็วขึ้นเราก็ต้องอำนวยความสะดวกเข้าใจเรื่องนี้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เราเนี่ยได้เปรียบอยู่แล้วมีทุนเดิมที่คนชอบมา ลงทุนเมืองไทยอยู่แล้วและสภาพแวดล้อมโดยรวมตั้งแต่บุคลากร โครงสร้างสภาพภูมิศาสตร์ยุทธศาสตร์ยุทธภูมิของเราเนี่ยก็ดีกว่าใครนะครับอยู่ตรงกึ่งกลางของทะเล มหาสมุทรสองฟากนั้นสามารถกลายเป็นศูนย์กลางการขนส่งการคมนาคม การกระจายสินค้าการผลิตเพื่อส่งออกการผลิตเพื่อกระจายสินค้าหรือเป็นศูนย์การกระจายสินค้าก็ย่อมทำได้ไม่ยากอะไรเพราะว่าเรามีพื้นดินที่เชื่อมโยงกับทุกประเทศได้หมด นะครับเห็นว่าเชื่อมโยงไปถึงประเทศจีนยังได้เลยนะครับ ห่างประเทศจีน เรียกว่าใกล้มากหรือเชื่อมโยงไปอินเดียซึ่งทั้งสองประเทศนี้เป็นมหาอำนาจเศรษฐกิจยุคใหม่แน่นอน นะครับประชากรก็ต้อง 1,400 อินเดียก็ต้อง 1,300 นะครับอัตราการเติบโตที่สูงทั้งสองประเทศ และก็ที่สำคัญคืออาเซียนเอง ก็รวมเป็นหนึ่ง เป็น เรียกว่าเขตเศรษฐกิจพิเศษร่วมกันอย่างนี้ ซึ่งถือว่าอาเซียนถือว่าเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษที่เก่าแก่ที่สุดในโลกนะครับเป็นจุดเริ่มของ การร่วมมือ การตกลงทางการค้าและเศรษฐกิจร่วมกัน เป็นรายแรกๆของโลกเลยก็ว่าได้อาเซียนถือว่าเป็นตำนานของความร่วมมือทางเศรษฐกิจที่สำคัญของโลกทีเดียว งั้นเราเองก็คุ้นชินกับเรื่องนี้มานานงั้นเราก็เองก็ทำได้เยอะงั้นเราได้เปรียบอยู่แล้วในเรื่องนี้งั้นก็คิดว่าการเปลี่ยนแปลงของจีนครั้งนี้ ที่มีการประกาศออกมาชัดเจนย่อมตอกย้ำความรุดหน้าของเศรษฐกิจของจีน แต่ความรุดหน้าที่จะมีการค้ามีการลงทุนมีอะไรมากขึ้นในภูมิภาคที่ใกล้จีนที่สุดก็คืออาเซียนนี้และก็เป็นพันธมิตรที่ดีของจีนและจีนก็เป็นพันธมิตรที่ดีก็คงจะมีส่วนเสริมสร้างให้อาเซียนเราไทยได้รับประโยชน์จากการเติบโตของจีนนี้ครั้งนี้แน่นอนนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ
อาจารย์ครับ ก็มีคนมองนะครับว่าตรงนี้อาจน่าจะเป็นโอกาสของอาเซียนแล้วก็เป็นโอกาสของไทยในการที่จะพัฒนาเศรษฐกิจการค้าการลงทุนร่วมมือกับจีนแต่ว่าอย่างที่อาจารย์บอกนะครับว่าการพัฒนาที่ผ่านมาหลายประเทศเป็นหนี้จีนเยอะนะฮะประเทศไทยยังเป็นน้อยหรือว่ายังไม่เป็นนะฮะก็กลายเป็นว่าต้องพัฒนาเศรษฐกิจทำงานไปใช้หนี้เงินกู้ที่มาจากจีนนะฮะแล้วก็ล่าสุดนี้นะครับเมื่อช่วงที่ผ่านมาก็มีข่าวนะครับว่า จีนมาสร้างศูนย์การค้าใหญ่ในประเทศไทยแถวๆบางนานี่นะครับแล้วก็มี supply chain มาครบเลยนะฮะทั้งในเรื่องของระบบการเก็บสินค้าระบบการ ส่งออกระบบการที่จะนำสินค้าไปขายถึงมือประชาชนมีทั้งเรื่องของระบบการค้าออนไลน์ด้วยตรงนี้หลายคนนะครับว่า เป็นโอกาสและอาจจะเป็นอุปสรรคเป็นปัญหาต่อธุรกิจของไทยโดยเฉพาะ SME ด้วยหรือเปล่านะครับว่าจะถูกสกัดไม่ให้เติบโตไม่สามารถแข่งขันกับเขาได้ตรงนี้เดี๋ยวรบกวนอาจารย์มาวิเคราะห์ในช่วงที่2นะครับต้องขออนุญาตพักสักครู่ก่อนครับ
ครับ